นี่นะคะ ที่หลายหลาย เฮ้ยคันใหญ่เต็มที่เนี่ยเบื้องทอนี่พุ่นน่ะอันนั้นคือกัน นั่นนะคะ เนี่ย เนี่ย เบิ่งเงาเพิ่นก่อนเด้อค่ะ นี่ งามหลาย งามคัก สีงามงามเนี่ย สีนี่แซ่บแซ่บเด้อค่ะจะเพิ่นจะมีสีนี่กับสีน้ำตาลอ่อน นะ โอ้โหอันนี้คนเตะเลยเด้อค่ะเนี่ย คนเตะหลุดเลย พูดนะคะ พูดนะ โอ้ นี่ค่ะ เอาไปยังสีโลด ลิปสติกเนี่ยอยู่หม่องนี้มีอันนี้ใหญ่ที่สุดเลย โอ้ยค่ะ สี่มือเท่านั้นเด้เนี่ย ที่เว้าให้ฟังที่มาสี่มือ นั่นนะคะ เขายังบ่เกิดให้เห็นเด้ช่วงนี้แดดจ้าสังเกตค่ะสีของเห็ดเขาจะ เขาจะเป็นจังสิ พี่ผู้นั้นเพิ่นบอกว่าตัดเอาอันน้อยๆมาให้ในเด้อว่าซั่น อยากใจเบิ่งดูเบิ่งอยู่ทางหลังกันค่ะข้างข้างหลังเพิ่นเป็นสีหยัง โอ้ยยังอ่อนๆอยู่ นะ หลายอีหลีเด้ปลานี่ชิคเก้นนะคะเห็ดแม่ไก่ส้มเนี่ย บ่เก็บให้เบิ่งดอกเด้อค่ะ ดีใจพ่อ Hen of the Wood ค่ะอัน สีเพิ่นกับใบไม้จะสีคือกัน คำพอดีตัดแล้วได้ค่ะเนี่ยคำพอดีตัดคันคันว่าเอาไปมือนี่หนอนจะขึ้นคันหนอนขึ้นนี่เอาไปวางไว้ในในถุงสีดังซิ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 ดังลั่นเลยค่ะเพราะว่าหนอนหนอนจะกินโอ้ยดีใจหลายค่ะอันนี้เป็นเป็น hen of the wood กอแรกของปีนี้ค่ะที่เห็นเป็นกอแรกของปีนี้แม่นเพิ่นสิเป็นกอน้อยๆก็บ่เป็นหยังค่ะได้มาเห็นเพิ่นสีสิคือกับใบไม้นี่คันบ่สังเกตนี่เห็นคันบ่สังเกตนี่บ่บ่สิบ่เห็นเลยเด้อค่ะต้องเบิ่งให้ดีๆเห็นเพิ่นจะมักอยู่ใต้ต้นโอ๊กตัวค่ะส่วนมากเห็นบ่ล่ะอันเห็นเนี่ย hen of the wood เนี่ยเพิ่นจะคล้ายๆ black staining อันนี้เป็น hen เด้อค่ะบ่แม่น black staining นะมันมันมันมีวิธีสังเกตตัวล่ะคัน hen เนี่ยเพิ่นสิเป็นดอกน้อยๆอยู่จังซี่จังซี่จังซี่แต่คัน black staining นี่เพิ่นจะเป็นกาบใหญ่ๆขดอยู่จังซี่แต่สีคนเบิ่งบ่เป็นนี่เห็น black staining นี่เห็ดเนื้อไก่ฉีกนี่เพิ่นนึกว่า hen เด้ค่ะซึ่งมันมันบ่มันบ่แม่นนะขาของเพิ่นอุ้ยดีใจหลายเนี่ยค่ะนั่นล่ะคำพอดีตัดแล้วเด้นี่แต่สิบอกให้เลยล้างยากขนาดอันนี้เพิ่นยังบ่ยากปานใดเพราะว่าฝนบ่ทันได้มาตกใส่คันฝนตกใส่เนี่ยน้ำฝนมันถือขี้ดินขี้ดินก็กระเด็นใส่ใต้ใต้ดอกเนี่ยค่ะเบิ่งดูค่ะเนี่ยเห็นบ่ค่ะเนี่ยคันบ่สังเกตมันจะคล้าย black staining มันคล้ายกันเลยแล้วค่ะอันนี้อันนี้ยืนยันเลยว่าเป็นเป็นเฮนหาเงาหาเงาเพิ่นก่อนค่ะนี่นั่นคนมานี่ค่ะจังซี่ล่ะนะคะคือล่ะนี่นี่ค่ะนะโอ้ยนี่ล่ะค่ะนี่เห็นบ่ขาวอืมนี่ล่ะกินเพิ่นเห็นบ่คะจะต่างกันกับ black staining ต่างกันเลยเป็นเฮนตัวแรกที่ได้ตัดของปีนี้ค่ะสะอาดมากเลยเห็นไหมคะข้างหลังเขาสะอาดแต่ตรงนี้หนอนเริ่มชัยแล้วนะเนี่ยดูสิทั้งเฮนทั้งชิคเก้นปีนี้พอตัดแล้วเขาจะมีน้ำตาแต่รีบโดนสาดด้วยล่ะค่ะตัดเพิ่นไปนะเมืองดูยังอ่อนยังงามๆอยู่เนี่ยค่ะใจหลายค่ะปีกายในมือแรกที่เจอที่พ่อนั่นอยู่กอหนึ่งนั่นพ่อประมาณสี่หาแม่ต้นโตจังสี่ล่ะค่ะแต่ว่าเพิ่นนุ่นๆขึ้นมาสีเทาก็นี่ค่ะสีมืดก็นี่บัดที่นี่พ่อย่างไปอีกมื้อนั่นนะคะพ่อตั้งหลายชนิดที่หิวเกือบบ่ไหวเลยเด้ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็จะพ่อทุกมื้อทุกมื้อพ่อทุกมื้อเลยค่ะจะเอา จะเอาแม่แม่นี่ไว้ค่ะ เอาแต่แม่นี่ไป นี่ค่ะ ตัดจังซี่ล่ะ นั่น อัน เห็ดอีหยังนออีกอันหนึ่งอ๋อไลออนแมนค่ะ ไลออนแมนนั่นก็แซ่บขนาดเลยค่ะ แม่นี่จะยังบ่เอาไปละอีกสี่มื้อจะมาเบิ่งค่ะ เบิ่งดูว่าเพิ่นจะใหญ่ขนาดใดนั่นน่ะพอย่างมากะแนมมาเห็นแม่ไก่ตัวนี้ซะก่อนค่ะ เห็นแม่ไก่ตัวนี้ก่อนหมู่เลยบาดนี้ก็แนมมาเห็นตัวนี้ค่ะ โอ้ยธรรมชาติงามหลาย แล้วก็ลองเลาะเบิ่งกะมาเห็นอีกแม่หนึ่งอยู่นี่ค่ะ แม่นี่น้อยกว่าหมู่แต่ว่าแม่นี่เพิ่นใหญ่กว่าหมู่ค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นอ๋ออืมค่ะ แม่นี่สิลองเอาเพิ่นไว้ค่ะ แต่ว่าจะเอาแม่นั่นไปค่ะงามคักใหญ่บ่ทันเต็มที่เลย อันนั้นก็ยังเป็นสาวส่ำน้อยอยู่ขาวๆนี่ใบไม้ปิด มีแม่เฒ่าฝรั่งคนหนึ่งเคยเว้าสู่ฟัง เวลาเราพ้อเห็นเนี่ยเราจะเอาใบไม้ปิดไว้บ่ให้คนอื่นมาเห็น ก็เลยลองเฮ็ดตามเลาเห็ดเน่าเลยค่ะ งามหลายเนี่ย อีกจักสี่มื้อกวนซ้อนหลายแต่ก็เอาเพิ่นไว้บ่ได้ ผู้อื่นจะมาเอาไปก่อนนี่แล้วค่ะ เนี่ยเบิ่งดูค่ะ งามหลายลองเอาไว้จั่งซี้คันกวางบ่ย่างของก่อนเนี่ยเพิ่นก็จะใหญ่ค่ะ อยู่ติดหนทางเลย เดี๋ยวจะตัดอยู่เพราะว่าเพิ่นใหญ่เต็มที่แล้วโอ๊ย <laughs> เลยตัดขาดจั่งซี้ ขอดึงเอาแบบเก่าเด้อค่ะเดี๋ยวค่อยค่อยไปปาดมาคันซั้นแล้วมันมันตัดยากเติบอยู่เด้ค่ะ เนี่ย ค่อยไปปาดเอาพู้นน่ะ หางไก่งวงกับเห็นสีจะคล้ายกัน สีคือกันค่ะ นี่บ่ใหญ่ขึ้นแล้วค่ะ ต้องตัดไปแล้วละคันสั้นเดี๋ยวเน่าถิ่มซื่อๆหลายมื้อแล้วค่ะบ่ใหญ่ขึ้นเลย นั่นเนี่ยค่ะให้ตัดไปแบบนี้